ขอขอบคุณพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กนะครับ วันนี้ก็มันเป็นวันที่ 31 ใช่ไหมมันก็เป็นวันที่จะตัดยอดเงินจาก Facebook แล้ว ก็กวาดรายได้ไป 3,000 3,000 กับ 53 เหรียญ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 97,000 นี่เรียกว่าแม่งได้เยอะที่สุดในการทำคอนเทนต์ใน Facebook มาแล้ว เพราะว่าปกติผมจะได้เงินรายได้จาก Facebook เนี่ยที่ทำคลิปคอนเทนต์ส้นตีนฮุกควยอะไรกันแล้วแต่เนี่ย ผมก็จะได้ประมาณเดือนละ50,000มั่ง60,000มั่ง แต่วันนี้เหมือนพี่มาร์คเขาก็คงจะให้โบนัสผมแหละ ได้มา 3,000กับ53 เหรียญก็ประมาณ 97,000 บาท ขาดอีก 3,000 บาทก็จะได้ครบแสนละ มึงก็จะให้กูครบแสนก็ไม่ให้นะไอ้ห่าอีกระดอหมา คืออย่างนี้มันที่แรกทำอ่ะ หลายคนบอกเฮ้ยมึงทำเพื่อเอาตังค์แต่ผมจะบอกว่าผมทำในที่แรกอ่ะมันเป็นเพราะว่าผมอยากจะด่าจริงๆเพราะว่าคนชั่วแม่งเยอะจริง ๆ เลยเนี่ย ผมไม่คิดว่าคนไทยแม่งจะเลวระยำขนาดนี้ ขนาดเนี่ยพี่น้องทหารเราไปรบอยู่ชายแดนเนี่ย มึงยังแอบส่งน้ำมันส่งเวชภัณฑ์ส่งอาวุธให้กับศัตรูของเรา คือมันเกินมนุษย์มนาที่แม่งจะทำกันไอสัตว์ ทหารที่ไปรบเนี่ยลูกๆหลานๆทั้งนั้นเลยนะยกเว้นแต่คนที่เป็นทหารอาชีพพวกจ่าพวกอะไรเนี่ยอาจจะอายุเยอะหน่อย แต่ระดับทหารเขาเรียกอะไรอ่ะพลทหารน่ะคือรุ่นลูกผมทั้งนั้นแหละมันอายุน้อยผมทั้งนั้นน่ะแต่ถ้าเป็นพวกจ่าก็จะอาจจะรุ่นพี่นายพันก็รุ่นพ่ออะไรก็ว่าไปเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยผมจะไม่ให้ผมด่าได้ยังไงไอสัตว์ คนแม่งเลวมันก็เลวหาที่ติไม่ได้เลยนะ มันเหมือนกับน้ำหมึกสีดำๆอ่ะ เอาสีขาวไปหยดใส่แม่งก็ดำเหมือนกันหมด เนี่ยครั้งนี้นะที่ผมวาดหวังกับพลเอกรังสีเพราะอะไร ผมต้องการให้กวาดล้างคนขายชาติกับคนคอร์รัปชันให้แม่งสิ้นซากเลย ไม่อย่างนั้นนะต่อให้คุณมีคนโม้บอกว่าเฮ้ยจะยกเครื่องประเทศไทย มึงยกเครื่องใหม่ แต่คนชั่วมันไม่โดนกำจัดสุดท้ายแล้ว มันเหมือนเทน้ำสะอาดๆลงไปในน้ำคำอ่ะ มึงจะเทไปเท่าไหร่แม่งก็โดนน้ำคำกลืนหมดเหมือนน้ำในคลองแสนแสบน่ะมึงลองเทน้ำดีไปสัก10,000 ลิตรดิให้ตายยังไงแม่งก็ไม่เป็นน้ำที่สะอาดได้ ยกเว้นอย่างเดียว มึงจะต้องกำจัดน้ำในคลองแสนแสบให้สะอาดก่อน แล้วค่อยเอาน้ำใหม่ลงไปนั่นแหละผมวาดหวังกับพลเอกรังสีไง เพราะว่าพรรคอื่นเขาก็โม้เย็ดม้าว่าเอ้ยเราจะเขาเรียกอะไร จะยกเครื่องประเทศไทยใหม่เพราะประเทศไทยมันเละเทะหมดแล้ว มึงเพิ่งรู้อ่ะกูรู้มาตั้งนานแล้วไอ้เหี้ยแม่งคอร์รัปชันตั้งแต่ตำรวจทหารแม้แต่อบตไอ้เหี้ยก็แซวกันนะอมทุกบาททุกสตางค์อ่ะมึงจะให้กูลูกหลานกูแม่งอนาคตจะไปไงมึงเล่นโกงทุกอย่าง อย่างข้าราชการเนี่ยคนที่ก็มีความรู้ความสามารถเขาจะเข้าไปตำแหน่งข้าราชการ แม่งก็เจอเด็กเส้นเด็กฝากไอ้เหี้ยเด็กนายแม่งบางตัวยิ่งเลวร้ายนะเป็นเมียน้อยเขาไอ้สัตว์สรุปได้ตำแหน่งดีๆ มันมีตัวอย่างเยอะแยะไปหมดอะคือวันนี้เราต้องการให้แม่ง มันต้องปราบจริงๆอ่ะมันต้องโหดเหมือนจอมพลสฤษดิ์อ่ะคือเหมือนตอนนั้นใช่ไหม2499อันธพาลของเมืองจอมพลสฤษดิ์ไม่สนแล้วจับขังคุกแม่งหมด คนในหัวดื้อหัวรั้นบอกไม่ฟังจับแม่งยิงทิ้งนะ ไม่อย่างนั้นมันจะไม่สงบบ้านเมืองไทยไม่สงบเราเนี่ยมันอ่อนแอจากภายในนะวันนี้การเมืองการต่างประเทศเราแม่งก็ห่วยแตก ต่างชาติไม่มีใครอยู่ข้างไทยเลยกูไม่แปลกใจหรอกเพราะอะไรทุกคนต่างประเทศเนี่ยฟิลิปปินส์อินโด พม่าก็คงหัวเราะเยาะคนไทยไอสัตว์ประเทศมึงนี่ถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ดีที่สุดแต่ว่าคนของพวกมึงเนี่ยแม่งขายชาติคอร์รัปชันทุกรูปแบบเหมือนกันทำไงก็ได้ให้ได้ตังค์อย่างวันเนี้ยถ้าเลือกตั้งเลยนะผมอยากจะบอกพี่น้องเลยว่าถ้าแม่งมีเงินเอาเงินมาซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงเนี่ยไอ้พวกเนี้ยคือคนขายชาติคนทำร้ายชาติคุณอย่าคิดว่าอุ้ยได้เงินแค่ 3,000 ดีใจไอ้สัตว์มันเอาเงินของชาติเราเนี่ยไปมาแจกคุณสุดท้ายมันจะถอนทุนคืนหมด มันกี่ยุคกี่สมัยแล้วที่แม่งเสียง อะไรวะ ก็แซวกันว่าเนี่ยซื้อเสียงได้มามันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆตั้งแต่ นายพลเกรียงศักดิ์ชมนันท์อะไรเนี่ยก็ไปตีซีขุนสาเพื่อจะเอาเงินมา ซื้อสิทธิ์ขายเสียงสุดท้ายไงประชาชนประท้วงก็อยู่ไม่ได้ มันเลอะเทอะไปหมดแหละผมบอกเลยมันเลอะเทอะไปหมดวันนี้เราต้องการคนดีจริงๆดีและดีจริงๆไม่จะดีแต่เปลือกนอก ไม่งั้นประเทศไทยลูกหลานคนไทยเนี่ยมันจะไปต่ออะไรไม่ได้สักอย่างเลย มันจะเจอกลุ่มอีลิท หรือกลุ่มคนชั้นสูงนั่นแหละ มันจะยึดครองหัวหาดหมดเลยเพราะว่าอะไรลูกหลานเราเก่งๆใช่ไหมแต่ไม่มีเส้นไม่มีพวกไม่มีสายมันไม่มีโอกาสได้เติบโตหรอก ปราบตราบใดที่ไม่ปราบไอ้คนเลวพวกนี้ออกให้หมดเลย วันนี้ใกล้ปีใหม่แล้วเดี๋ยวปีใหม่กูด่าแม่งใหม่อีกปีนี้แค่นี้ก่อน